สวัสดีค่ะ ชื่อปูนะคะ ตอนนี้ปูอาศัยอยู่ที่เบลเยียมนะคะ
ชื่อลูกแก้วค่ะ อาศัยอยู่ที่สหรัฐอเมริการัฐเวอร์จิเนียค่ะ
My name is Desi. I'm from Bali, Indonesia. I live in Maldives.
ชื่อเอ๋ เป็นนักเรียน ห้าสิบ ชั่วโมงจากคลาส
Yoga Teacher Online Course ของ ดับเบิลยู วาย เอ นะคะ
World Yoga Alliance.
ก็เป็นผู้ฝึกใหม่คนหนึ่ง ฝึกโยคะมาได้แค่ สี่ เดือน
I was thinking yoga is only doing the pose and that's it. But through this course, I know the yoga is not only that one.
วัตถุประสงค์ในการเรียนคอร์สนี้เนี่ยคุณครูบอกว่าเราเรียนเพื่อให้เราเนี่ยมีความเข้าใจในศาสตร์โยคะมากขึ้น แล้วก็สามารถแชร์คนที่อยู่รอบๆข้างเราได้นะคะ
การได้เรียนออนไลน์เป็นสิ่งที่ดีมากในจังหวะช่วงชีวิตตอนนี้นะคะ เพราะว่าเป็นช่วงโควิดแล้วก็ว่างงานด้วยค่ะตอนนี้
ไม่ต้องสงสัยเลยว่ากูรูดารัมมีความรู้กว้างใหญ่เท่ากับท้องฟ้าและมหาสมุทร
ติ๊กมองว่าเป็นห้องสมุดขนาดใหญ่ที่รวบรวมความรู้เรื่องโยคะโดยเฉพาะที่สำคัญตอบแบบไม่กั๊ก
Teach us very clear, and the, the video also very detailed, and we can always, uh, watch and rewatch again until you really understand. So master also give us an option if we cannot do the advanced, or which is like because everyone is not perfect, everyone is not having the perfect body. So this course is like teaching us more to engage to ourselves. I feel like that.
เรียนแบบจริงจังนะคะ ไม่ได้แบบเออห้าสิบชั่วโมงแล้วเราเรียนเรียนเรียนธรรมดาแล้วจบไปอะไรพวกนี้ไม่ใช่เลยนะคะ เรียนเหมือนกับคนที่จะไปสอนผู้อื่นด้วยนะคะ คือคุณครูทั้งสองคนเตรียมข้อมูลไว้ดีมาก คุณครูเนี่ยจะสอนในหลายๆด้านนะคะ ไม่ใช่แค่การทำอาสนะ แต่ยังเสริมความรู้ด้านการสวดมันตรามีประโยชน์ยังไงบ้างนะคะ การทำ micro exercise นะคะ รวมถึงการฝึกการหายใจนะคะ preparation นาดิโชดา หรืออะไรพวกนี้ค่ะ รวมถึงการฝึกอาสนะแบบละเอียดละเอียดจริงๆนะคะ มันจะมีคนถามหนูตลอดเวลาว่า เอ๊ะ เรียนแบบออนไลน์เนี่ย มันจะได้ประโยชน์เหมือนกับที่เราไปเรียนที่สตูดิโอหรือเปล่านะคะ แต่พอมาเรียนออนไลน์คอร์สเนี่ย ซึ่งเราสามารถปรับตารางเวลาของเรา ถ้าเราไม่สะดวกตอนนี้ที่คุณครูสอนเนี้ย เราก็สวิตช์ไปช่วงเช้าแล้วมาฝึกตอนเช้าได้หรืออะไรพวกนี้ค่ะ ปรับได้ปรากฏว่าพอเรามันปรับเรื่อง time management ได้เนี่ย มันทำให้การฝึกของเราเนี่ยเกิดความสม่ำเสมอมากขึ้นนะคะ
ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ ตลอดการเรียนนะคะ ก็ความรู้เนี่ยมันได้แน่นอนค่ะ ความรู้ปักมากเลยนะคะ คำถามที่มีก็ได้รับการตอบ กำลังใจส่งให้อันนี้เต็มที่มากๆเลย รู้สึกว่ากำลังใจหดหายนี่ หันมาเจอครูพี่เกลือนะคะ หรือว่าไลน์ไปอะไรเงี้ย คือครูพี่เกลือเต็มที่มากๆ
มีความสุขในการเข้าเรียนทุกครั้งนะคะ พลังงานของน้องๆที่ส่งเข้าหากันอย่าง ห้าสิบ ชั่วโมง สองร้อย ชั่วโมงเราเรียนพร้อมกัน คือทุกคน มีรอยยิ้มให้กันตลอด น้องเอ น้องลูกแก้วนี่ขอฝากขอบคุณด้วยนะคะ เพราะว่าช่วยฉุดช่วยดึงช่วยทำการบ้านช่วยสอนพี่ช่วยสอนเทคโนโลยีกับพี่ทุกอย่างเลยค่ะ ขอบอกเลยว่าการเรียน ครั้งนี้คุ้มมากๆค่ะ คุ้มมาก คุ้มมาก เพราะว่าตัวเองไม่คิดว่าจะโชคดีได้มีโอกาสได้เจอคอร์สนี้วันนี้ค่ะ
พี่ๆที่อยู่ในคลาสทุกคนนะคะ ก็มีความกระตือรือร้นแล้วก็ชอบส่งถ่ายพลังงานดีๆ รวมถึงคลาสนี้เนี่ยเป็นคลาสที่เหมือนกระตุ้นทำให้เราเราเหมือนเป็นคนอีกคนหนึ่งอะที่แบบเฮ้ยถ้าเราเรียนไปแล้วเราจะต้องมีการแชร์นะ มีการอ่า produce ผลงานของเราออกมาด้วยนะคะ มันเป็นพอเราต้องทำพวกนี้มันทำให้เราต้องกลับมานั่งฝึกนั่งฝึกนั่งฝึก ซึ่งมันทำให้ความรู้และความเข้าใจในศาสตร์โยคะของเรามันลึกขึ้น หรือการทำอาสนะต่างๆมันมากขึ้นด้วยนะคะ ก็อยากจะบอกว่าตันได้ประโยชน์มากๆจากการฝึกในคอร์สนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณคุณครูพี่เกลือนะคะ แล้วก็ master dharm มากๆนะคะ ที่ทุ่มเทพลังงานแบบจริงๆ จนตันก็นึกว่าตันเรียนไปคอร์สสองร้อยชั่วโมงแล้วนะคะ วันนี้ตันก็เลยตัดสินใจว่าโอเคตันจะไปต่อสองร้อยชั่วโมง เดี๋ยวถ้าตันจบคอร์สสองร้อยชั่วโมงเมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะมีมารีวิวให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ